เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในกระบี่เย้ยยุทธจักร3นะครับผมวันนี้มาบอกแนวทางการเล่น GVG 20 หรือว่าจะเป็นในส่วน war ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หลักๆ มันก็มีการยึดธงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนว่าทำยังไงฆ่าเยอะใช่ไหมทำยังไงถึงชนะได้ คือในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปฆ่าเยอะเลยครับ เอาแค่ว่าเราแพ้ชนะมันอยู่ที่แต้มเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูนะ เพื่อนๆเห็นแต้มฟ้ากับแต้มแดงข้างบนไหมครับ แต้มพวกนี้ได้จากการยึดธง เพราะนั้นแล้วคนที่พลังน้อยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินหลั่นล้าไปฆ่าคนเลยครับ พลังน้อยทำอะไรก็เพื่อนๆเห็นบ้าตรงขวาบนนะครับที่เป็นจุดสีแดงอันนี้คือธง5อัน หลักการที่เพื่อนๆจะต้องเล่นก็คือ เดินคนที่พลังน้อยก็เดินเข้าไปยึดธงครับให้ได้5ธง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยธงข้างในอย่างเงี้ยมันเดินเข้าไปยากล้วงยากใช่ไหมครับก็ไม่ต้องก็ได้เอาแค่ สมมติบ้านเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมก็เอาแค่ซ้ายล่างขวาล่างแค่นี้ก็พอแล้วครับแล้วก็มีอาจจะแอบเดินไปตรงขวาบนกับซ้ายบนนิดนึงไม่ต้องเข้ากลาง ตรงกลางส่วนใหญ่จะเป็นคนพลังเยอะส่วนใหญ่คนพลังเยอะหรือว่าคนที่มั่นใจมากเขาจะชอบเดินเข้ามาตรงกลางเพราะตรงกลางมันคือจุดไฟหนักที่สุดแล้วนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนี้เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่า เรา พลังเยอะหรือพลังน้อยนะครับ แต่มันก็จะมีอาชีพ OP มีอะไรบ้างใช่ไหมแล้วก็ทำยังไงให้ถึกๆใช่ไหมอันนี้เราพูดถึงคนกะจะเข้าไฟตรงกลางแบบจะฆ่าแบบ 40-50 คนอะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีผู้ไล่อาชีพตามประสบการณ์ที่หมีเล่นเลยนะ ไล่เลยนะไล่ปีละอัน เทียนหวังถามว่าเก่งไหมถือว่าเก่งครับเพราะว่ามันเป็นตัวชนไฟที่ดีต้นๆของเกมอยู่แล้ว แต่ว่าเอาจริงพูดจริงๆนะเจอคนเล่นน้อยมากครับย้ำว่าคนเล่นน้อยมากอาชีพนี้รู้สึกว่า เพราะอะไรหมีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่คนเล่นไม่ค่อยเยอะนะเท่าที่ดูอ่ะที่ GVG ทุกวันนี้แทบไม่ค่อยเจอนะนานๆจะมีสักคนสองคนนะครับ มันเป็นตัวชนแนวหน้าที่ดีที่สุดถ้าใครแบบชอบแบบ ใช้เปรียบเป็นอาชีพอะไรยังไงเดีย ทวนตระกูลหวะ ทวนตระกูลหยางอะไรประมาณเนี้ยนะเข้า วงกลางเลยครับอยู่ตรงกลางแนวหน้าก็เป็นวีรบุรุษอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็สามารถจัดได้นะครับ ถามความน่าเล่นไหมก็เอาพูดกันตรงๆเลยคือโดนยำตีนสัก 90% damage พอมีแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับก็เอาไว้เปิดเพื่อนๆ ต่อไปอาชีพอันที่2เลยไปลูกนี่ต้องบอกว่าเรียกว่านักธนูแล้วกันก็ยอดฮิตที่สุดแล้วแหละเท่าที่เจอก็สมมุติมี20คนก็เจอสัก8สัก9คนน่ะ ถามว่าเก่งไหมคืออันนี้หมีไม่รู้นะแต่หมีเล่นพักยาจกนี่หมีเฉยๆมากเพราะว่าเรามีการ damage เยอะมากเขายิงหมีไม่ค่อยเข้าอ่ะ แต่ถ้า พลังห่างเนี่ยอันนี้เขาก็ยิงหมีตายอยู่แหละประมาณนี้ก็ใครที่ชอบเน้นยิงไกล เน้นยิงมันก็น่าจะเป็นอาชีพที่คนนิยมมากสุดนะครับต้นๆแน่นอนลองดูแล้วกัน ต่อไปเป็นในส่วนวังบาลีนะครับอันนี้ผมบอกว่าวังบาลีเป็นตัวเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะสำนักที่ขาดไม่ได้เลยครับสัก 90% เลยในทุกวอทุกสำนัก บางทีส่วนใหญ่เขาจัดกันนะตี้หนึ่งก็ต้องมีวังบาลีสักคนหนึ่งไว้ฮิวนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอาชีพที่ไม่มีทางตกงานแน่นอนนะครับก็สามารถปั้นได้เลยจะลง GVG ลงวอลงอะไรยังไงก็ต้องมีครับ เทียนหลินนี่เรียกว่าแอดดาบคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เจอบ่อยแต่คือส่วนใหญ่เขาจะไม่แบบ คืออาชีพนี้เท่าที่มีเห็นอะเขาจะไม่เข้ากลางนะเขาจะไปแบบเหมือนแอดอะไปตุ๋ยอะ จอกแนวแบบเขาจะเล่นวงซ้ายวงขวาไปยึดธงครับแล้วก็อาจจะมีมากลางแต่เขาจะไม่ได้เข้ามาตรงๆนะเขาจะแอบมองที่หมีเห็นอะ เขาจะแอบมองคนที่อยู่ตรงกลางล่างจะมีคนตายอย่างเงี้ยเขาจะเข้ามาฟาดนอกจากคนที่พลังเยอะแบบเวอร์ๆเขาถึงจะเข้ามาบวกตรงๆได้แต่ถ้าเกิดที่มีเห็นเล่นเขาเล่นกันเขาก็จะแอบตีอย่างเช่นแบบเจอคนเหลือเลือดน้อยเขาเข้าไปเก็บแล้วก็ออกแล้วก็ไปดูธงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือที่เห็นนะครับ บูตึงถ้าแบบพูดแบบตรงๆเลยนะ บูตึงถ้าเทียบกับ สุสานโบราณหมีว่าสุสานโบราณภาษีดีกว่าเยอะเพราะว่าสุสานโบราณ ultimate มันยิงแล้วมันบินหนีได้คือก็ใช่ครับ LE สามารถยิงสุสานโบราณได้แต่ว่า มันก็มีไม่กี่คนหรอกที่จะไปกด LE ล็อกใส่สุสานโบราณตอนบินน่ะนอกจากว่าชนละมุนถูกไหมแต่ว่าบูตึง ultimate เวลาใช้เนี่ยมันอยู่บนพื้นครับ แล้วก็คือตีมันง่ายมาก แล้วอันนี้บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่บูตึงเนี่ยมันต้องมีแทงสักคนหนึ่งแบบ ดันเก่งอะถ้าดันเก่งอะบูตึงยิงตาย แต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีแทงนี่เราเหนื่อยนะที่มีเห็นใน GVG อะยังมีเป็นคนดันอย่างเงี้ยมีเจอบูตึงมีไม่กลัวเลยกระโดดใส่ตลอด มันจะไม่เหมือนสุสานโบราณคือมันจับ มันจะไม่เหมือนสุสานโบราณมันจับตัวง่ายมากครับบูตึงอะใน GVG War อะอันนี้ ถ้าเอาแบบว่าหมีให้ตัว damage god เลยใช่ป่ะที่หมีเล่นมาเจอทั้งหมดหมีให้สุสานโบราณมากกว่าเพราะว่าสุสานโบราณมันค่อนข้างแบบแสบอะคือ ultimate ของสุสานโบราณเวลาโดนมันจะขยับไม่ได้ครับถ้าเกิดไม่มีสไลด์ออกนี่คือบรรลัยเลยอยู่ค้างติด stun ตรงนั้นอะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือสุสานโบราณพอมันยิงแล้วมันบินหนีได้เนี่ยแหละคือข้อดีที่สุดเลยที่แบบว่า ใครจะไม่บวกไม่เป็นไรอ่ะฉันกระโดดบินยิงก่อนเลย <laughs> อะไรอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะแต่บูตึงพูดถึงถ้าเกิดมีคนเปิดดีๆก็โหดครับ แต่ถ้าไม่มีคนเปิดดีๆนี่หมีบอกเลยว่าเหนื่อย กระบี่ลี้ลับใช่ป่ะอันนี้แบบที่ไฟมาเจอประจำเลยนะเจอทั้ง top โอ้โห top 2นี่เจอบ่อยนะคุณดาบสวรรค์เนี่ยจำได้ อันนี้แบบพูดแบบตรงๆเลยนะก็ มันเหมือนตัว damage กึ่งแทงคล้ายๆพักยาจกอะแรง แต่มันก็อาจจะมีข้อเสียคือซีซีมันน้อยมากครับมันไม่ค่อยมีลงมีจับเหมือนพักยาจกอะทีนี้พอเวลาบวกอะ คือถ้าไม่ตายมันแรงนะไอ้ท่าดาบหมุนอะแต่มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเขาแบบไปซีซีคุณก่อนที่คุณจะแบบหมุนแล้วเดินอะหรือไม่ก็เวลาเจอหมุนนะส่วนใหญ่เขาก็สไลด์หนีหมดอะมันก็ตามไม่ทันนั่นแหละคือข้อเสียนะครับแต่มันก็เก่งอะ ลองเลือกดูแล้วกันครับ หมื่นบุผา หมื่นบุผาก็เก่งหมื่นบุผาก็เก่งตัวคือหมีมองว่าจริงๆตัวยิงไกลถ้าเกิดแบบ ทำค่าทำของพลังอะไรมาเยอะๆมันโหดอยู่แล้วอะ ช้างเก๋อพูดจริงๆนะไม่รู้นะเซฟหมีแทบไม่เจอคนเก่งเลยหรือว่าเขาไปเล่นเซฟอื่นก็เปล่าหมีไม่รู้นะแต่ช้างเก๋อมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดไม่เติมอัดเยอะๆอ่ะมันไม่ค่อยเก่งนะคือมันเป็นตัวละครที่ต้องบวกเข้าไฟใกล้มาก อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติ ไปเจอแก๊งแนวหน้าเขายืนกัน 5-6 คน10 กว่าคนอย่างเงี้ยเข้าไปเอาดาบไล่ลำฟันเขาไม่มีใครให้เขาฟันหรอกครับตาย ก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยมีคนแบบเล่นหนักเท่าไหร่นะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติอัดหนักๆก็เป็นตัวละครที่แบบฆ่าพระกยาจกน่าจะดีที่สุดเพราะว่ามันชนะธาตุนะ ก็น่าจะดีนะครับ อ่ะต่อไปอันนี้ตัวหมีเองหมีเล่นพระกยาจกนะครับก็บอกได้เลยว่า ไปพักนอกกระแสเลยวะเห็นมีคนทำ tier คนอะไรก็ให้อยู่แค่ PVP แต่จริงๆพระกยาจกมันเก่งจริงคือ GVG นะ เก่ง GVG ยังไงใช่ไหมอ่ะตัวหมีเลยบ้านๆเลยใช่ไหม GVG เก่งไงบ้างก็ จะมีท่ากัน damage 80% 2 ท่าเลยคือเราเป็นแนวหน้าที่กัน damage ได้ครับก็ไม่ต่างจากไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ต่างจากเทียนหวังเท่าไหร่แต่เทียนหวังน่าจะถึกกว่าโดยส่วนตัวเทียนหวังมันสร้างโล่หลาย skill แต่ของเรามันจะแบบกด skill แล้วกัน damage 80% ไปเลยข้อดีก็คือ damage ค่อนข้างแรงครับได้ทั้งแทงได้ทั้ง damage เลยแล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะมี skill เอามาแต่เอาตัวรอดสูง ก็เดี๋ยวดูหมีเล่นก็ได้เนี่ยตอนแนะนำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ ข้อเสียมีหรอก็คือต้องพยายามกันธาตุเยอะๆครับแต่จริงๆทุกอาชีพมันต้องกันธาตุหมดนะ ถ้าอาชีพไหนทุกอาชีพมีกันทุกธาตุมีกันแล้วก็ไล่ทำธาตุไปหมดเนี่ยมันจะเก่งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าพวกอาชีพที่แบบมีการ damage อยู่แล้วมันก็ยืนแนวหน้ายิ่งก็มันก็สบายกว่าอาชีพอื่นใช่ไหมดูอย่างตัวหมีเนี่ยเอาบอกเลยนะหมีไปเจอพลัง150,000 170,000 180,000อะ เอาเจอ200,000ก็ได้ถ้าหมีเปิด skill 80% เขาก็ยิงหมีแทบไม่ค่อยเข้านะขนาดพลังห่างคือบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคนที่เติมอัดหนักๆกับพลังไปสัก200,000 201,000อยู่แนวหน้าได้สบายๆไม่รู้ถ้าเกิดหมีเล่นนะหมีมั่นใจมาก เพราะว่าหมีรู้วิธีเล่นไงวิธีกดทำยังไงทำให้มันยืนได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูก็หน้าที่พระกยาจกก็คืออยู่แนวหน้าเลยพยายามแบบเปิดให้เพื่อนแต่ต้องเปิดเป็นด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่แบบวิ่งเข้าไปเปิดเขา1 ต่อ 10แล้วไม่ได้ดูเพื่อนเลยก็ตายโหงอย่างนั้นน่ะต้องเปิดเป็นเปิดเพลงก็คือแบบเพื่อนต้องตามแล้วเราอยู่หน้าเราต้องเป็นแนวหน้าไม่ใช่ให้คนอื่นเดินเข้าไปแนวหน้าแต่เราต้องกันให้เพื่อนได้อะไรประมาณนั้นนะครับให้คนอื่นมาตีเราและให้คนอื่นเขาอยู่ข้างหลังเราทำงานสบายนึกภาพออกไหม อ่ะประมาณนี้นะครับ damage แรงนะเดี๋ยวดูหมีเล่นก็ได้แรงครับอ่ะสุสานโบราณนี่โอ้โหโอ้โหหมีเคยเจอทั้งท็อปเซฟเจอที่สองเจอหมดเลยเนี่ยสุสานโบราณทั้งหมดอันนี้บอกได้เลยครับ damage แรง damage มันแรงก็คือว่า คือ damage มันไม่แรงมากหรอกแต่ว่าไอ้ท่าที่มันกระโดดเลเวล30ไอ้ท่าที่มันกระโดดบินยิงอ่ะท่าเนี้ยโกง ทำไมถึงโกงเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เขาพูดว่ายังไงเดีย สมมุติใช่ไหมเขาไม่เข้า fight กันเรื่องของเองข้าไม่สนอ่ะข้ากด ultimate ขึ้นท้องฟ้าเลยยิงลงมาเลยครับ แล้วบางคนที่เขาเล่นเป็นเนี่ยเขาจะรู้ระยะเวลาของ skill แล้วพอจะหมดเขาก็บินกลับถูกไหมทำให้เราเข้าถึงตัวเข้าถึง fight ยากเพราะว่า สุสานโบราณอันนี้เราพูดถึงคนเล่นเป็นนะเขาจะมีอะไรที่เขาจะมีช่องว่างครับเขาจะไม่แบบเข้าไปอยู่แนวหน้าจ๋าๆเลยนอกจากถ้ามี skill แล้วอะไรแบบนี้ครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเท่าที่มีเห็นก็คือว่าถ้าคนเล่นเป็นตามจับตัวยากมากถ้า step เก่งนะ คือที่หมีเล่นนะมันไล่ยากมาก คือถ้าเกิดเขาพลาดเขาก็บินขึ้นฟ้าเลยก็ทำอะไรได้ไหมเราสามารถ skill AOE ใส่เขาได้ skill AOE สามารถโดนได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเขาทิ้งระยะห่างออกไปอย่างเงี้ยอย่าง skill ที่เป็น AOE อย่างมังกรไล่ลำอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่โดนครับ เพราะนั้นใน GVG หรือว่าวอร์หมีคิดว่าอันนี้พูดถึงตัว damage นะหมีว่าสุสานโบราณโกงสุดแต่ไม่ใช่ตัวที่แรงสุดแต่มันคือตัวที่ทำ damage ได้ตลอดเวลาเพื่อนๆนึกภาพออกไหมด้วย skill ไอ้ที่มันกระโดดบินยิงเนี่ยแหละเสร็จแล้วก็บินกลับมาอะไรแบบเนี้ยประจำ ถ้าใครชอบเล่น GVG หมีก็แนะนำถ้าตัว damage จ๋าๆเลยก็สุสานโบราณครับอันนี้แนะนำจากประสบการณ์ที่เล่นนะเซาหลินก็ถึกแต่ทำไมหมีรู้สึกว่า ไอ้กายาโจกกับไอ้เทียนหวังถึกกว่านะความรู้สึก เท่าที่เจอหลวงพี่จะใช้ท่าไม้ตายครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนเส้นเอ็นหรือเปล่าว่าหมีจำชื่อไม่ได้เพราะหมีไม่ได้เล่นนะไอ้ที่มันจะใช้แล้วตัวขยายร่างกลายเป็นพระพุทธพระโพธิสัตว์อะตัวเหลืองเบลเลอร์เลยถึก ก็สรุปทุกอาชีพครับลองเอาไปเล่นดูเอาสรุปนะตัว damage แรงสุดหมีให้นี่เลยสุสานโบราณเพราะว่ามันสามารถที่จะเล่นไฟได้ทุกอย่างเลยคือกด ultimate บินยิงเขาเอาจะหมดก็บินหนีกลับพอใครเข้ามาก็จับ stun จับแล้วก็พุ่งหนีตามจับยากครับไม่รู้สำหรับหมีอะหมีรู้สึกว่าอาชีพนี้สุดๆแล้ว อาชีพมือหมีฆ่าได้หมดเลยนะไม่มีปัญหาเลย มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วครับ อ่ะนอกจากการเล่นอาชีพใช่ไหม นอกจากการเล่นถ้าเกิดถามพระยาโจกเก่งไหมก็เดี๋ยวดูหมีเล่นก็ได้แต่ว่าคือต้องเล่นเป็นด้วยครับต้องเล่นเป็นแล้วก็ต้องการท่าต้องใช้ skill ให้เป็นด้วยถ้าคือต้องบอกว่าทุกอาชีพแหละถ้าทุกอาชีพเราไม่รู้ว่ามันไอ้ skill นี้มันเอาไว้เล่นอะไรมันก็ไม่เก่งหมดแหละประมาณนี้นะครับ อะไรครับเนี่ย โอ้ยช่วงนี้หมีไม่ค่อยว่างเล่นกิจกรรมเลยมันเหนื่อยมากเกมเนี้ย <laughs> แล้วหมีเล่นเกมอื่นด้วยไงหมีเล่นตอนนี้10 กว่าเกมอะแล้วเล่นไอ้เกมนี้ด้วยหัวเกมนี้แม่งเล่นแบบทั้งวันทั้งคืนอะไม่ไหวครับ ไอ้ฟาร์มนี่ก็เหนื่อยอู้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็มีคนมาฆ่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยกูละปวดหัวเลย อ่ะต่อไปนะครับอยากเล่น PVP ทุกสำนัก ให้เก่งยังไงใช่ไหมอันดับแรกคือเพื่อนๆต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนเลยกดเนี่ยครับซ้ายบนกดไปที่พักอ่ะขึ้นตรงนี้มาดูธาตุ ดูธาตุของเราก่อนเลยเห็นไหมของหมีก็จะแพ้ในส่วนคือช้างเก๋อนะครับกระบี่น้ำแข็งกับวาลีแต่ไอ้วังวาลีเขาไม่ค่อยมาโจมตีคนอื่นหรอกส่วนใหญ่เขาจะฮิว อ่ะเราต้องทำนี่ครับต้านทานทุกธาตุอันนี้สำคัญที่สุดเลยครับเห็นไหมของหมีต้านทานทุกธาตุก็คือ 32% ก็เลยถึก คือจริงๆทุกอาชีพสามารถถึกได้ก็แค่ใส่ให้ถูกครับ2การธาตุทองอ่ะเรารู้นะการธาตุทองมีใครบ้างอ่ะดูข้างบนเลยเห็นไหม ต่อไปธาตุไม้ธนูอ่ะทำธาตุไม้เยอะๆเลยเขาจะยิงเราไม่ค่อยเข้าเลยครับอย่างของตัวหมีอย่างเงี้ยอ่ะ32ธาตุไม้ตรงนี้44ใช่ไหมแล้วเราก็กดการ damage อีก 80% ก็ ยิงมา 4-5 คนก็ไม่เข้าอากล้าพูดเลยถ้าพลังไม่ห่างเกิน 20,000 อ่ะมั่นใจนะยิงหมีไม่เข้าครับ เดี๋ยวถ้าพลัง 200,000 กูก็ตาย <laughs> เอาพลังพอๆกันเดี๋ยวว่า อ่ะต่อไปเป็นในส่วนธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำเหมือนว่าหมีอาการ45แต่ว่าธาตุน้ำไม่น่าทำเลยช้างเก๋อน้อยมากเลยอ่ะ เข้า GVG แทบไม่เคยเจอเลยช้างเก๋อน้อยจริงๆ อ่ะต่อไปเป็นส่วนธาตุทานไฟก็กันพวกพระกยาจกนะครับอ่ะธาตุดินก็คือสุสานโบราณเนี่ยแหละเนี่ยสุสานโบราณต้องเน้นๆเลยครับกับกระบี่ลี้ลับแต่สุสานโบราณเนี่ยตัวแสบต้องทำเยอะๆเดี๋ยวหมีคงต้องไปทำเยอะๆอ่ะ การธาตุดินนี่หมีบอกได้เลยนะควรทำสัก 60-70% ไปเลยครับ 90% เนี่ยเพราะสุสานโบราณที่เราตายนะ อ่ะหลักๆแค่นี้ครับ อ่ะต่อไปเป็นในการใส่ธาตุบีไม่ได้เติมเยอะนะครับเดี๋ยวบีให้ดูรูนได้เลย นี่ให้เราใส่ครับจิตวิญญาณมีอะไรบ้างอ้าวเริ่มมาที่เสื้อเลยมาต้านทานทองอ้าวต้านทานน้ำอ้าวต้านทานไม้ต้านทานดินต้านทานไฟแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นพระกยาจกตรงนี้ให้เป็นโจมตีไฟครับแต่ว่าถ้าเป็นสำนักอื่นก็กันไฟแค่นั้นเองจบแล้ว อันนี้โดนเป้าแล้วอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ต้านทานเยอะๆต้านทานทุกท่านเยอะๆก็ใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวหมียังคิดอยู่ถ้าเกิดหมีไปหาโจมตีเป้าได้จากอย่างอื่นเยอะๆเนี่ยหมีอาจจะใส่ต้านทานธาตุให้หมดเลยเพราะว่า หมีอยากแบบตายยากๆครับเพราะว่าถ้าเราตายยากๆมันก็ดีกว่าเยอะอยู่แล้วถ้าพูดถึงพระกยาจกอะแนวหน้าไม่ควรตายครับไม่ควรล้มง่ายๆคนอื่นถ้าเกิดสมมติเราอยู่แนวหน้าแล้วเราตายคนแรกเนี่ยข้างหลังเขาจะรู้ <laughs> อย่าอย่าแบบนี้เลยนะมีเห็นนะวิ่งอะไรแบบนี้มันก็ไม่ดีไงครับ ชำนาญก็คือค่าคีย์นะครับแล้วก็เป็นในส่วนกายกับ HP นี้แล้วแต่จิตศรัทธาเลยชอบอะไรก็ทำ อันเนี้ยเดี๋ยวไว้มาถูกๆก่อนเดี๋ยวหมีจะไปทำต้านทานทุกท่าใส่3ชิ้นเลยจบแล้วครับแค่นี้เอง แล้วก็คู่หูบางอันก็จะมีในส่วนการต้านทานครับ แต่จริงๆถ้าเอาโจมตีหรือว่าความเสียหายคีย์หรืออะไรก็ดูตรงนี้ได้มันจะบวกตัวเรานะครับเอาแรงก็เอางั้นไปแต่อันนี้หมีเอาถึกครับต้านทุกธาตุเห็นไหมเราต้านอันนี้เพิ่มความเสียหายได้ damage ด้วยนะครับ ตัวนี้ต้านทานดินอันนี้หมีเอามาเล่นกับไอ้นี่โดยตรงเลยสุสานโบราณจริงๆหมีมีตัว LNR น้อยพอดีมันได้มาก็เลยเปิดใส่เนี่ยแหละครับก็ดีแล้ว เพราะหลักๆส่วนใหญ่หมีก็ตายแต่ไอ้นั่นแหละสุสานโบราณตัวอื่นไม่ค่อยนะครับอันนี้ตัวแจกก็ใส่ไปตามมีตามเกิดของสายฟรีสายเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้มันจะมีไอ้นี่นะครับแดนจิตตอนเลเวล45เอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะครับลืม นี่ อัพไปพวกนี้หมีบอกได้เลยครับพยายามเน้น ธาตุของเราก่อนเน้นธาตุของเราก่อนเนี่ยของหมีเน้นธาตุไฟพอธาตุไฟหมีครบเสร็จแล้วเนี่ยนี่ธาตุไฟ พอธาตุไฟหมีครบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมีจะไปเอาต้านทานแต่หมีจะเน้นดินก่อนนะเน้นดินการสุสานโบราณก่อนเพราะว่าคนเล่นเยอะแล้วก็ค่อยอาชีพอื่นไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้แหละครับสรุปก็คือถ้าเราทำอันนี้พูดถึงนะเอาแบบ end game แบบเอาแบบ GVG War เทพๆเลยใช่ไหมในความคิดของหมีก็คือถ้าต้านทานทุกธาตุตรงนี้ควรจะ50หรือ60ไปเลยครับ1 2ต่อไปต้านทานอาชีพอื่นอาจจะสัก40 50ก็พอครับแต่ว่าดินนะสุสานโบราณเนี่ยควรจะ60ถึง70ไปเลยอันนี้คือหมีนะถ้าหมีเล่นหมีเอาอย่างนี้ ธนูกับสุสานโบราณหมีกลัวสุสานโบราณมากกว่าธนูยิงมาเลยครับเราลองยิงมายิงตัวหมีก็ได้เอาพลังพอๆกันนะเว้ยให้150,000 160,000ก็ได้มั่นใจ ยิงแต่ว่าต้องเปิด skill การ damage ด้วยนะเว้ยไม่ใช่อยู่ดีๆไปแอบยิงกูตายอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนั้นประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือพยายามต้านทานทุกธาตุเยอะๆแล้วก็เป็นในส่วน ธาตุที่เขานิยมเล่นก็จะมีแค่สุสานโบราณกับธาตุไม้2อาชีพเนี่ยสองสำนักเนี่ยคนเล่นเยอะสุดแล้ว ทำเพราะฉะนั้นเราควรเน้นสัก60-70 จบแล้ว ถ้าเพื่อนๆทำได้แค่นี้อย่าว่าแต่ไปเล่นเป็นพักยาจกหรือว่าเล่นเทียนหว่างเลยครับทุกอาชีพก็สามารถถึกได้ทุกอาชีพ การท่าเยอะๆการท่าเยอะๆครับแค่นั้นเอง แต่ว่าจะมีอาชีพแบบอย่างของเทียนหวังก็จะมีลด damage แล้วก็เด้งโล่เยอะของพักยาจกก็จะเป็นแบบการ damage 80% 2ท่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ช่วยทำให้การตายเยอะ เยอะมากถ้าคนที่ทำต้านทานเยอะๆนะครับแล้วก็ใช้ skill ลด damage ไปโอ้โห จะเห็นเลยว่าขนาดพลังห่างแบบ 4-5 หมื่นเขายังยิงเราไม่ค่อยเข้าเลย เราก็จะได้เปรียบตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเลยแล้วกันนะครับเธอที่หมีมาจัดทำตรงนี้ไปก็คืออยากให้ทุกคนสามารถ GVG 1สามารถเป็นติดที่1ที่2กับทุกคนได้ไม่ใช่ว่าต้องเป็นอาชีพฮอตฮิตอย่างสุสานโบราณหรือว่าพักยาจกหรือว่าอะไรแบบนี้นะอยากให้ทุกคนแบบ ติด top tier ทุกคนประมาณนี้นะครับวอก็เล่นเหมือนกันวอก็ยึดเสาเล่นอย่างนี้เหมือนกันก็ถ้าเป็นกิวใหญ่ๆที่หมีเห็นเขา ที่หมีฟังเขามาก็จะออกแนวแบบเอาคนที่พลังน้อยเนี่ยไปยึดธง เขาก็จะทำตีคนพลังน้อยเนี่ยไปคุมจุดธง1อะไรอย่างเงี้ยธง2ธง3ธง4ส่วนถ้าเกิดแบบเป็นคนที่แบบพลังเยอะก็ไปแนวหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนแนวทางวอนะครับผม ก็ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเป็นตัวเปิดแล้วพลังค่อนข้างเยอะเข้ามาธงกลางเลยครับเรามายืนตรงกลางเอาแต้มก่อนครับให้มันเต็มอ้าวเขาจะบวกแล้วหมีต้องใส่แล้วแหละเอาแบบ มังกรเหยียบพื้นเลยครับนี่นะมังกรไล่ลำวันนี้มีขี้เกียจพากท่าไม่ว่ากันนะ เอานิดนึงแล้วกันมาเหนื่อยอ้าวมีคนอยู่รอบข้างก็ฆ่าเลยครับ อะไรครับจะเอาอ่ะนี่เนี่ยเหยียบพื้นมังกรตีกราบ กด ulti ครับเวลากด ulti จะเป็นการสร้างเกราะด้วยนะครับ มังกรไล่ลำอันนี้จะดูดเลือดนะครับแล้วก็18ฝ่ามือพิชิตมังกรซัดเข้าไป อันนี้เขาไม่มีตัวชนเท่าไหร่ครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ลำบากเห็นไหมถ้ามีแต่ damage อย่างเดียวก็ตายหมดอะเนี่ย18ฝ่ามือพิชิตมังกรมังกรพิโรธซัดเข้าไปมังกรตีกลับอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเกิดสมมติ skill ใช้หมดแล้วก็ให้ถอยกลับมานะครับอย่าไปยืนให้เขายิงเล่นๆนะมันก็เสียเลือดฟรีๆนะครับ skill มานี่ครับมังกรตีกลับแล้วก็มังกร18ฝ่ามือพิชิตมังกรมังกรพิโรธ ถ้ามีโอกาสก็เข้าไปมังกรไล่ลำก็ดูดเลือดด้วยครับถ้าเป็นพระกยาจกนะครับ แต่ว่า step พวกเซาหลินพระกยาจกหรือว่าจะเป็นเทียนหวังก็เล่นคล้ายๆหมีอย่างเงี้ยนั่นแหละ อยู่ที่ damage นี่ครับมังกรพิโรธ18ฝ่ามือพิชิตมังกรหลุนๆเข้าไป มังกรตีกลับ นะบูตึง เวลาเปิด ultimate มันอยู่ใกล้ใกล้เกินไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ทำให้ตัวแบบ สายแทงเข้ามาล้วงง่ายๆมาตาย
เนี่ยมังกรเหยียบพื้นเข้าไปหนึ่งที ท่าหมดถอยมาก่อนครับไม่มีท่า เอาไปครับ18ฝ่ามือพิชิตมังกร มังกรพิโรธซัดเข้าไปครับมังกรพิโรธเวลาใช้นี่ครับอันนี้หมีท่าครบเห็นไหมหมีเข้ามาเปิดให้เลย เพราะว่าเราใช้มังกรไล่ลำมาดูดเลือดเข้ามาเลยครับ อะไรครับนี่เอาหมัดโขกหัวไม่เท้าตีหัว นี่ทุบกระบาล18มังกรพิโรธ ไปยังครับแล้วก็มังกรไล่ลำดูดเลือดเข้าไปซัดเข้าไปครับ สังเกตเห็นว่ามันยืนแทงง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆทำแบบต้านทานเยอะๆอ่ะแล้วก็มีแบบพระมาฮิวคนนี้อะไรครับเนี่ยเอานี่มังกรตีกลับ เอาไปครับ18ฝ่ามือพิชิตมังกรแล้วก็มังกรไล่ลำตามตาย มังกรเวลาเราใช้มังกรไล่ลำมันจะต้านสถานะทุกอย่างนะครับจะทำให้เราไม่ติดเลยนะครับอะไรครับเนี่ยนี่มังกรตีกลับใส่เขาให้นี่มังกรตาตึงเข้าไปเป็นว่ามังกรพิโรธ18ฝ่ามือซัดเข้าไปแล้วก็มังกรไล่ลำสังเกตเลยว่าถ้าเราอยู่แนวหน้าที่เราตัวป่วนเลยครับนี่นะบูตึงเห็นนะเนี่ยบูตึงออกมาเปิดอันติตะกี้นะครับบอกแล้วบูตึงมันต้องมีคนกันให้จริงๆถ้าไม่มีคนกันมาเล่นลำบากมันจะเหมือนสุสานโบราณอย่างน้อยก็แบบยิงแล้วแบบบินหนีได้ไงอะไรแบบนี้นะครับ
苍天已死，
นี่อ่ะมังกรตาตึงไปก่อน
大金当立。跪下！
skill หมดอย่างที่หมีบอกถอยออกมาไม่ต้องไปแลกครับเสียเวลา อะไรครับเนี่ยอ๋อกระบี่ลี้ลับเหรอนี่ลี้ลับนะเหรอนี่ไง คนนี้วิ่งมาทำไมครับเนี่ยเอานี่ไงนี่กระบองทุบหัว นี่ครับ18ฝ่ามือพิชิตมังกรมังกรพิโรธอ๋อเยี่ยงหายครับมังกรเหยียบพื้นแล้วก็มังกรไล่ลามดูดเลือดไป มังกรตีกลับ อ้าวเฮ้ย โอ้โหหมีแตกเลยว่ะ เมื่อกี้คุณฮาโอนั่นก็เป็นไอ้นี่นะครับบูตึง top 3นะคุณฮาโอเขาแรงนะ180,000ได้พลังเขาว่า แต่ที่หมีบอกไงตี้นั้นมีปัญหาคือไม่มีคนเปิดครับเห็นไหมถ้าไม่มีตัวเปิดลำบากเลยนะมีแต่ตัว damage อย่างเดียวเละครับ
之人，跪下！
ฆ่าครับมามังกรตีกลับ นี่นะตีกลับเขาให้อ้าวมังกรตาตึงแล้วก็เปิด ulti เวลาเปิด ulti เราจะเปิดโล่ ทำให้เราโดน damage น้อยลงด้วยนะครับบวกป้องกันด้วยแล้วก็บวกวิ่งไวด้วยนะครับสังเกตนะว่าหมีเปิด ulti ทีนี้แบบเขายิงหมีไม่ค่อยเข้าอ่ะเข้ามันเลย
将死之人，跪下！
อะไรครับเนี่ยอะไรครับไอ้ มันกระบี่ลี้ลับนี่ว่ะเอาไปมังกรไล่ลำกลางวงดูดเลือดนะครับแรงด้วยนะมังกรไล่ลำเนี่ยโอ้ยเหี้ยหมีโดนใบว่ะโอ้โห เอาแล้วไงครับ18ฝ่ามือพิชิตมังกรสวนเข้าไป มังกรตีกลับ ถอยครับถ้าหมดก็ถอยแค่นั้นครับ
คือจริงๆถ้าเกิดอาชีพพระกยาจกนี่คนอัดเยอะๆนี่โหดมากนะหมีบอกได้เลยเพราะหมีนี่มีแค่130,000ถ้าเกิดคนเติมหนักๆสัก201,000 202,000รับมือ1 ต่อ 10ได้เลยนะหมีกล้าพูดเลย มังกรไล่ลำมังกรตีกลับ อะไรครับสู้อ่ะเลยเลย18ฝ่ามือชิบมังกรกรพิโรธ ตู้มีค่าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย18 คิวแล้วตอนนี้ ไม่มีใครหยุดยั้งได้ครับมังกรตีครับมังกรไล่ลำเข้าไปกลางวงเลยครับ อุ้ยเขาเจ้าดาบบูตึงเขาเจ้าดาบฟันเหรอได้เลยจัดไปเพื่อนนี่แน่ มังกรไล่ลำมังกรตีกลับเขาให้ เห็นปะถ้าเกิดแบบไม่มีแท้งนี่อีกฝั่งหนึ่งแบบ เหนื่อยครับเพราะมันยิงอะไรไม่ได้เลยตัว damage เห็นไหม อ้าวมี ulti มาแล้วครับอย่างนี้ก็18ฝ่ามือพิชิตมังกรเลยมังกรพิโรธมังกรตีกลับ นี่มังกรตาตึงเข้าไปอ่ะ skill หมดถอยครับ skill มีแล้วไงต่อครับมังกรไล่ลำสวนยัดหน้าเข้ามาเขาบุกนี่มังกรตีกลับ18ฝ่ามือพิชิตมังกร โอ้โหหนีไปไหนครับ นี่แหละเข้ามาเหยียบให้ มังกรไล่ลำอ่ะตะเกียบสุสานโบราณบินอยู่แต่ว่ามังกรไล่ลำมา LE วงกว้างมันโดนนะบางคนไม่รู้นะครับ18ฝ่ามือพิชิตมังกรนี่ไงมังกรพิโรธ ทำโจมตีเยอะๆก็แรงครับ แต่แนะนำว่าอาชีพเราเน้นถึกจะดีกว่าแต่ก็ต้องมีใส่โจมตีราคากันด้วยไม่งั้นเดี๋ยวถึกอย่างเดียวไม่มี damage ก็ไม่ได้นะมันฆ่าเขาไม่ได้นะครับ อะไรครับเนี่ยโอ้โหเข้ามาลุมเลยครับ นี่อย่าบังกร ตีกาบนี่อย่าบังกรไล่ลามกลางวงเลยครับแล้วก็18ฝ่ามือพิชิตมังกรแลกกันไปเลยมาดิ เอากด ulti ครับ ulti สร้างเกาะเรียบร้อยนี่ก็ฆ่าหมีไม่ได้ครับมังกรตีกลับเรียบร้อย โอ้ยโดนถีบออกมาแล้วนะครับ นี่มังกรตาตึงมังกรไล่ลำแล้วก็มังกรตีกลับแล้วก็18ฝ่ามือพิชิตมังกรมังกรพิโรธโอ้โหตายไปอีก5เนี่ย skill หมดเราก็ถอยครับโอ้ยเขามังกรพิโรธใส่หมีแต่ไม่ลดเลยว่ะ <laughs> นี่นะมังกรตีกลับครับ18ฝ่ามือพิชิตมังกร ตูม เหยียบกลางพื้นเลยเข้ามาเลยพวกนายคือมาเลยมามังกรตีกลับ แล้วก็โอ้ยโหเขา18มังกรไล่ลำสวนได้ครับมังกรไล่ลำสวนได้ นี่แหละของจริงมันต้องแบบนี้18ฝ่ามือพิชิตมังกรนี่ไงใส่เข้าไป นี่มังกรตีกลับ นี่มังกรตาตรึงมังกรไล่ลำ เนี่ยบอกเลยพยาจบวอเก่งแน่นอนครับแทงได้ damage ได้อ่ะจบเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเล่นที่ดูนะสำหรับคนอยากติดที่หนึ่งก็ถ้าเกิดตัวค่อนข้างไหวก็อยู่แนวหน้าแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่พลังน้อยมีแนะนำให้ไปเอาธงซ้ายธงขวาครับ4ธง ค่าไปอยู่46คิวแล้วเจอกันนะครับ